การที่เฮาเอาฟางมาคลุมวัชพืช คลุมต้นไม้ คลุมเหง้าต้นไม้ คลุมเหง้ากล้วยมะละกอทุกอย่างครับ ซ่อยลดการแห้งแล้งได้ประมาณ 80% หรือว่า 70% ครับพี่น้องเด้อ ครับฝากไว้ให้คิดครับ เอาฟางข้าวครับ ฟางข้าวครับพี่น้องเด้อ ฟางข้าวครับ มีประโยชน์หลายครับ เอามาคลุมต้นไม้เฮา คลุมเหง้าต้นไม้เฮาครับพี่น้องเด้อ มีประโยชน์หลายครับ ความแห้งแล้งก็มาเยือนเฮาก็รดน้ำไว้ ซ่อยได้ 50-60% ครับ สำหรับกล้วย หรือว่าต้นไม้ บ่ยืนต้นตายครับพี่น้อง ครับ ขนาดเริ่มปลูกใหม่ครับพี่น้อง กล้วยหอมทองครับ หอมทองแขนทองครับ ก็ยังคลุมครับพี่น้องเด้อ คลุมไว้ครับ ความชื้นหลายๆ นำหมอกลงครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เป็น EP ที่ 32 ครับ 32 เด้อพี่น้องเด้อครับ 32 ครับ ครับ ฟางข้าวครับ ฟางข้าว มีประโยชน์หลายบ่ครับพี่น้อง มีประโยชน์หลายบ่ครับ มีประโยชน์มากมายครับ ฟางข้าวเด้อ เอามาคลุมเหง้าต้นไม้เฮาไว้ครับ เหง้าต้นไม้เฮาไว้ครับพี่น้อง สำหรับวันนี้วันที่ต้นเดือนธันวาคมวันที่ 4 ครับ 2567 วันที่ 4 ธันวาคมครับพี่น้องเด้อ ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 32 ครับพี่น้อง ครับ EP ที่ 32 เด้อ พาพี่น้อง เอาสาระดีๆมาฝากครับ ครับ สาระดีๆมาฝาก สำหรับคนที่ปลูกกล้วย หรือว่าเริ่มปลูกกล้วย หรือว่าหัดปลูกกล้วยใหม่ครับ ฟางข้าวครับพี่น้องเด้อ ฟางข้าว ฟางข้าวมันดีจั่งใด ฟางข้าวมันดีจั่งใดครับพี่น้อง ผมขนมาทุกวันครับ ขนมาทุกวันครับ ขนมาทุกมื้อครับ ฟางข้าวครับ เอามาคลุมไว้ครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ กล้วยหอมทอง เอาคลุมไว้ครับ กล้วยหอมทองแขนทองครับ อันนี้กล้วยเล็บมือนางครับพี่น้องเด้อ กล้วยหอมทองแขน อันนั้นกล้วยคาเวนดิชครับพี่น้อง โซนพี้ครับ อันนี้คาเวนดิชครับพี่น้องเด้อ คาเวนดิช ทางพี้ยังบ่ทันคลุมครับพี่น้องเด้อ ทางนี้ยังไม่คลุม มีประโยชน์หลายบ่เพิ่นว่า ครับ เดี๋ยวสิค่อยขนมา ขนมาเรื่อยๆครับ คลุมไปวันละเล็กละน้อย เดี๋ยวก็เสร็จไปเอง <laughs> อยู่ที่ความอดทนครับ คิดหยังเฮ็ดการเกษตรบ้านเฮาครับพี่น้องเด้อ บ่เห็นลำบากเลยครับ ขนาดอยู่บนภูเขาประเทศจีนมากมาย เขายังสามารถผันน้ำข้ามภูเขามาเฮ็ดการเกษตรของบ้านเขาได้ บ้านเฮาครับ น้ำก็มี อะไรดีทุกอย่างครับ ดีทุกอย่าง อยู่ที่การระบบการจัดการหรือว่าทักษะภูมิรู้ครับพี่น้องเด้อ ทักษะภูมิรู้ว่าเราจะทำอะไร ส่วนมากปลูกกล้วยภาคอีสานครับ ปลูกกล้วยภาคอีสานหน้าแล้ง หลายคนบ่นบอกว่ามันยืนต้นตาย กะฟางข้าวนี่แหละครับ ฟางข้าวนี่แหละ ฟางข้าวนี่แหละครับพี่น้องเด้อ ฟางข้าวนี่แหละ ซอยได้ครับ ซอยได้เนี่ย รดน้ำตั้งแต่เมื่อวานก็ยังชื่นอยู่ครับ เพราะหยังผมถึงแนะนำ เพราะว่าทดสอบมาปีที่แล้วแล้วครับพี่น้อง ทดสอบเมื่อปีที่แล้วแล้ว กล้วยในสวนแห่งนี้ครับ บ่ได้ยืนต้นตาย แต่ก็ล่อแร่ครับ แต่ไปดูสวนอื่นครับพี่น้องเด้อ ไปดูสวนอื่นครับ ตายยืนตายต้นตายหมดครับ บ่ว่าสิเป็นกล้วยหอมหรือว่าหอมพันธุ์เดียวกับผมปลูกนี่แหละ จะเหลือเนี่ยแต่กล้วยน้ำว้าครับพี่น้อง เพราะกล้วยน้ำว้าเนี่ยยืนต้นตายอยู่ครับ แต่ว่าเขาจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ แต่กล้วยตระกูลสายพันธุ์หอมนี่ครับ กล้วยตระกูลสายพันธุ์หอมนี่ จะบ่เหลือหยังเลยครับ เหง้าก็เน่าแห้งตายเลยครับพี่น้องเด้อ โค่นต้นโค่นหยังนี่ จะบ่เหลือ จะบ่แตกหน่อแตกขึ้นมาใหม่ครับ ตระกูลกล้วยหอมเด้อ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็อาจสิเหลืออยู่ครับ แต่ว่าก็บ่เจริญเติบโตครับ แต่ว่าก็บ่ออกลูกออกปลีครับ เพราะกล้วยน้ำว้านี่ทนแล้งอยู่ครับ แต่ว่าไม่สามารถออกปลีหน้าแล้งได้ เหตุปัจจัยหนึ่งก็คือกล้วยน้ำว้านี่เขาทนแล้งอยู่ครับ แต่ว่าปัญหาคือเขาบ่ค่อยออกปลีหน่อยครับ <laughs> เขาออกปลีออกเครือช้าครับ นี่กล้วยน้ำว้าครับ โซนนี้ครับพี่น้องเด้อ กล้วยน้ำว้า 50 ก็จะมาคลุมด้วยกันครับพี่น้อง คลุมเพื่อว่าให้ นี่เขากำลังมานกำลังสาวครับ คิดว่าก่อนสงกรานต์ก็คงออกปลีออกเครือครับพี่น้องเด้อ ครับ ขนาดเริ่มปลูกใหม่ครับพี่น้อง กล้วยหอมทองครับ หอมทองแขนทองครับ ก็ยังคลุมครับพี่น้องเด้อ คลุมไว้ครับ ความชื้นหลายๆ น้ำหมอกลงครับพี่น้องเด้อ น้ำหมอกลง ซอยได้ครับ กล้วยหอมทองนี่ครับ ซอยได้หลายครับ ปลูกกล้วยช่วงนี้แหละครับ ปลายฝน บ่แม่น ต้นหนาวครับพี่น้องเด้อ ฝนมันหายมาเป็นเดือนแล้ว แต่ว่ากล้วยเราก็ปลูกได้ครับพี่น้อง กล้วยหอมทองครับเป็นหยังเจ้าขึ้นมาปลูกหนานี่ เพราะว่ามันจะ นำหมอกมันลงครับพี่น้องซอยให้กล้วยเจริญเติบโตเร็วครับพี่น้อง กล้วยนี่ปลูกตอนใดดี ถ้าช่วงแล้งจัดบ่แนะนำครับพี่น้องเด้อ ตระกูลกล้วยหอมในช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาบ่แนะนำครับ ถ้าปลูก ก่อนฝนมาสักเดือนหนึ่งหรือว่าสักครึ่งเดือนนี่จะดีครับหรือว่าช่วงนี้ก็ดีครับพี่น้องเด้อ ปลูกกล้วยช่วงนี้ละดีครับช่วงฤดูหนาวนี่ ก็ซอยได้หลายครับพี่น้องเด้อซอยได้หลาย เพราะว่ากล้วย หอมเขาจะชอบน้ำชอบความชื้นครับพี่น้อง ปลูกได้ท่านพ่อเดือนครับพี่น้องแตกยอดแตก เดี๋ยวก็จะงาม รดน้ำบ่อยๆครับฟางคุ้มไว้ครับพี่น้อง สำหรับภาคอีสาน ผู้ใดบ่ทันลองครับลองมึงครับพี่น้องเด้อ ลองดูลองดู บางท่านบางคนก็มีแต่มาวิจารณ์มีแต่เป็น อีหยังล่ะเจ้าของช่อง หลายๆช่องแต่ไม่ค่อยลงมือเฮ็ดครับ ผมน่ะผ่านประสบการณ์ครับผ่านประสบการณ์แล้ว บ่ได้มาโม้บ่ได้มาโม้ <laughs> เอาสาระดีๆมาฝากพี่น้องครับ ปลูกกล้วยยังไงให้มันรอดจากหน้าแล้ง ปลูกกล้วยยังไง ให้มันได้กินลูกกินผลครับ สวนกล้วยแห่งนี้ครับ อยู่ที่สองเรามือทำ ทักษะและภูมิรู้ครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันลงมือเฮ็ดผู้ใดบ่ทันลงมือ บางที่กล้วยกะเฮาก็ต้องศึกษาและภูมิรู้ครับสายพันธุ์ใดดีหรือว่า สายพันธุ์ไหนที่ควรจะเอามาลงสายพันธุ์ไหนที่จะควรจะปลูกใน ดินในสวนเราครับ บ่แม่นปลูกมั่วครับ สวนแห่งนี้ 6-7 ปีขึ้นหลังเคยปลูกมั่วครับแต่ที่ไหนได้ล้มเหลวครับพี่น้องเด้อ หรือว่าจะเป็นพืชใหม่ครับพืชใหม่ต่างๆล่ะครับ พืชใหม่ต่างๆ ถ้าบ้านนอกเอื้อนบักเขียบ บักน้อยนา ครับก็ เอามาปลูกแซมเลยครับพี่น้องเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันได้ บักน้อยนา บักเขียบ บักเขียบ บักเขียบนะ อันนี้คือฝรั่งครับผมพี่น้อง เอามาปลูกนำกันเลยครับแซมกันได้ครับพี่น้องโตไปด้วยกัน ครับ การทำเกษตรครับพี่น้องเด้อควรศึกษาให้ดี หนึ่งล่ะครับระบบน้ำครับพี่น้อง ระบบน้ำครับ เราต้องมีน้ำสำรองไว้ก่อนครับพี่น้องเด้อขั้นแรกครับ มีบ่อน้อยๆแบบนี้ไว้ดีครับ สำรองไว้ก่อนครับ มีบ่อไว้ก่อน เฮากะค่อยๆ ปลูกครับพี่น้อง สำหรับหน้าแล้งก็คือผมบอกอะครับ เป็นหยังต้องเอาฟางคลุมทุกเหง้าต้นไม้ เพราะว่าฟางมันช่วยได้ ผมทดสอบมาแล้วเมื่อปีที่แล้วครับ ทดสอบมาแล้ว ถึงบ่สนใจว่าฟางข้าวมีเท่าไหร่ขนมาหมด ใส่หลายเท่าใดแฮ่งดีครับ ฟางข้าวเด้อ ใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ซอยได้หลาย จะมีหลายบ่ฟางข้าวมันวะ ครับ ครับ มีเยอะไหมฟางข้าว ขนมาครับพี่น้อง เหลือคลุมต้นไม้ เอาไปหมักหมมกันไว้เหง้าไม้ หรือว่าเหง้าต้นไม้ต่างๆ ครับ เอาเชื้อเห็ดฟางมาโรยรดน้ำ ได้กินเห็ดฟางต่อครับพี่น้อง ฟางมีประโยชน์อย่าเผาทิ้งครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกคน เอาก่อนจากลาครับ เดินชมสวนพี่น้องให้ลองฟังอีกครับ ให้ลองดูครับ